ประตูสวรรค์อยู่นู่นนู่นนู่น
เราต้องขึ้นไปเดินอีกใช่ป่ะ
ไม่เห็นไหมไม่เห็น
ใช่
哦，行那我也是这豆腐。
对对对，那个应该就是天，天嘛应该就是说
อันนี้ชันแล้วเนี่ย
ฮะ
ตรงแอดอะถ่ายได้แอดถ่ายได้
大也没得挂的，
ทำละ
ถ่ายยัง
大概呢。
ถ่าย เอ๊ะ
ตรงนี้เราถ่ายไม่ได้มันติดไอ้นี่ ติดกระจก
โอ้
比较爽爽。
อุ้ยดูทางนี่ดูทางนี่ดูทางข้างล่างนั่น คดเคี้ยวคดเคี้ยว
ว้าว
ไงไอ้อะไรก็เก้า
是不掉是不
ทาง
เก้า
掉
รถขึ้นเหรอ
เก้าอะไรอะไรวะทางคดอะไรเขาอะ
我记得这那个平时，这个往高头看，
嗯
往高头看见没事，从脚看见不舒服了。
ประตูสวรรค์
นี่ค่ะ
มันย้อนแสงเนี่ยมันไม่
ถนนคดเคี้ยว
มันย้อน
ค่อยชัดอ่ะก็จะดูไอ้มันเนี่ยดูฝั่งนู้นก็มีอ่ะ
99 99
ใช่
โค้ง
นี่ไง
อันนี้ค่ะประตูสวรรค์
มันติดไอ้นี่ไง มองไม่เห็น
เขาก็เช็ดเธอแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่มันติดไอ้นี่ไอ้ซี่เนี่ยมันไม่โล่งมันไม่โล่งแบบตรงนี้
ไอ้ เนี่ย
นี่
มันมองไม่เห็นมันบังไอ้นี่